อ่าเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ซิลสองสี่สามซิลหรือเซียสเซียสซิล สองสี่สาม ISEKI เฮยี่สี่แรง นะตัวนี้มาสองเพา ข้างหลังเนี่ยมันมันเป็นแท็กครับ แต่เปลี่ยนได้ ใส่ล้อก็ได้แต่ว่าห้ามไปหาล้อเพิ่มเติมเองนะครับลูกค้า ต้องไปหาล้อเพิ่มเติมหมายถึงอนาคตถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ ใช้ได้ใส่ล้อได้ครับผมตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้มาพร้อมแท็กหลังตัวนี้ลงนาตีนาโรตารี่หลังเมตรแปดสิบ เมตรแปดสิบ มันก็กว้างนะเมตรแปดสิบกว้างกว้างเมตรแปดสิบลงนาตีนาม้วนเลยอ่ะ หมุนกิ้งเลยอ่ะตัวนี้นะใครหาอยู่ลงตีนาครับสวยเลยไม่จมหรอก ไม่น่าจะจมถ้าจมไม่รู้ทำไงแล้วพี่ตัวนี้นะยี่สิบสี่แรง มาแบบนี้เลยสวยๆเลยจากญี่ปุ่นเดิมๆนี่ล้างน้ำไม่เฉยเอาเพจสตาร์ทดิ อ่าครับพี่อ้าวยกขึ้นยกลงดิ ขึ้นลง อ่าขึ้นลงสวย ปรับซ้ายปรับขวาดิ อ่าพี่ปรับซ้ายปรับขวา ปรับซ้ายปรับขวา
มันไม่ลง
ปรับซ้ายปรับขวาได้ครับผมอ่าปรับซ้ายปรับขวาได้ครับโอเคครับตรงยางโอเคสวยงามครับผมเอายกขึ้นยกลง สวยครับผม โอเคขึ้นลงอ้าวไหนปั่นโรตารี่สิลูก อ่ามีกี่เกียร์มีกี่เกียร์ มีสามเกียร์โอเคใส่เกียร์สามเนี่ยโอ้โหมันจัด โอเคสามเกียร์ใช้หมดทุกเกียร์พี่ ได้หมดทุกเกียร์ อ่า low high four ใส่ลงล่างหรือขึ้นบนน่ะ
ขึ้นบน โอบน โอบน
อ่าครับ โอเคเกียร์เกียร์มีกี่เกียร์ลูก
สาม
เกียร์มีสามเกียร์พี่ ยังไม่ใช่เกียร์ saddle
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เกียร์ saddle พี่โอเค อ้าวลอง ไอตัวนี้ยังไม่ใช่เกียร์ saddle นะครับเป็นเกียร์เกียร์ที่ข้างซ้าย ยี่สี่แรงครับ สวยงามเลยครับ โอ้โห วิ่งปิวเลย เอาถอยหลังมา ตัวนี้ครับ ตัวนี้สวยสวย นะ ตัวนี้สวยเลยครับ ใช้ได้สภาพใช้ได้ครับ ราคาเปิดที่แสนสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ ราคาสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับพี่ เอาต่อรองได้ครับพี่ คันนี้พี่ แบบนี้เลยครับพี่ ครับใครหาใช้อยู่โทรสอบถามได้ครับพี่ ฝากไว้อีกคันครับพี่ขอบคุณครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปดพี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปดพี่โทรหาผมสายตรงเลยพี่ถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวโทรกลับพี่บางที ทำรถอยู่ครับพี่ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับพี่ อ่า โรตารี่มากับโรตารี่เมตรแปดสิบนะ สวยงามพี่ สอบถามได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับอีกคันหนึ่งครับขอบคุณครับ